วันนี้นะครับพี่สมิงจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าไอ้พอร์ตที่ตั้ง buy stop sell stop ของพี่สมิงนะครับ ใช้เวลาเทรดตั้งแต่วันพฤหัสเนาะวันพฤหัสพี่สมิงเพิ่ง reset พอร์ตใหม่นะครับก็ ประวัติการเทรดตอนนี้นะครับก็บวกมานะครับบวกมาก็ประมาณ ระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับบวกมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ ก็มาดูสัปดาห์ล่าสุดนะครับสัปดาห์ล่าสุดพี่สมิงฝากเงินเข้าไป100นะครับ100ตอนนี้ถอนทุนออกไปละนะครับถอนทุนออกไปละแล้วก็ ตอนนี้เงินในพอร์ตมีอยู่ประมาณ400นะครับ400ตรงนี้ นะครับทีนี้เมื่อมันมีอยู่400เนี่ยสิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะเปลี่ยนจากล็อต 0.01 นะครับเป็น 0.1 เพราะว่าพี่สมิง MM อยู่ที่300นะครับ300เหรียญนะครับ ประมาณ300เหรียญ ประมาณ300เหรียญเนาะ300เหรียญต่อ1ล็อตนะครับพี่สมิงจะ MM อยู่ประมาณนี้นะครับในการ เทรดเนาะก็ max lot จะอยู่ประมาณที่1ล็อตนะครับฉะนั้น เวลาตั้งนะครับเวลาตั้งก็ตอนนี้นะครับตอนนี้ออเดอร์มันเป็น 0.01 อยู่นะครับพี่สมิงจะทำการเคลียร์เมื่อพอร์ตมันโตนะครับเคลียร์ออเดอร์ออก คำสั่งจำนวนมากแล้วก็ลบคำสั่งทั้งหมดนะครับจากนั้นมาตั้งใหม่นะครับตอนนี้พี่สมิงเล่นอยู่ที่ time frame M15 นะครับ M15 ตอนนี้M15 เราก็จะทำการตั้งออเดอร์ใหม่นะครับขอตั้งที่ H1 ก่อนละกันนะครับ กรอบต่างๆนะครับขอเอาออกก่อนให้หมดนะครับขอออกก่อนให้หมดเพราะว่าไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับใช้แค่กราฟเปล่าเนาะ ตรงนี้นะครับตรงนี้พี่สมิงก็จะเริ่มตั้งละนะครับแล้วก็ปรับขนาดหลอดเป็น 0.1 นะครับ 0.11 แล้วกันเลขสวยนะครับ 0.11 นะครับ พี่สมิงชอบเลขสวย <laughs> นะครับขอเป็น 0.11 นะครับจากนั้นก็ ตั้งนะครับขอดูออเดอร์ดีๆก่อนนะครับ ตั้งแบบนี้ไปเลยนะครับ พี่สมิงขอใช้สัก3ไม้แล้วกันนะครับ3ไม้ต่อชุด นะครับ sell limit นี่ sell limit sell stop ใช้สัก3ไม้ต่อชุดนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ขอเลื่อนมาดูฝั่งซ้ายสิ ฝั่งซ้ายมีอะไร นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งนะครับการตั้งในส่วนของขา sell นะ อันนี้กรณีเราขี้เกียจเฝ้านะครับ เราก็ต้องลดปริมาณ max order ของเราลงเนาะ อันนี้ 3 3 3 ขอ 6 แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการเบิ้ลแบบคูณ2นะ ถ้ากรณีที่แบบเรามั่นใจนะครับ เราก็จะเบิ้ลคูณ2ไปเลยใน จุดนั้นๆนะครับ ในส่วนของการตั้งออเดอร์ พี่สมิงก็จะเบิ้ลไม้ตรงนี้เป็นคูณ2นะครับ แล้วก็ โซน ใน time frame 1 ชั่วโมงมันเล่นโซนย่อยไม่ได้นะครับ <laughs> มันต้องมาเล่นโซนใหญ่ โซนใหญ่ก็ตั้งโซนใหญ่ไปนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดจบเทรนของเขาพอดีนะครับ จุดจบเทรนของเขาพอดี ฉะนั้นตรงนี้ขอขยับไม้ขึ้นไปซะหน่อยละกันนะครับ ขอขยับไม้ขึ้นไปโซนนี้สักหน่อย แล้วก็ แล้วก็เอาตรงนี้เป็นจุด TP นะครับ ตรงนี้เป็นจุด TP น่าจะ TP ตรงนี้มันไปต่อได้ ไม่ค่อยอยากตั้งเท่าไหร่นะครับ ตามโครงสร้างกราฟนะ ตรงนี้มันไปต่อได้นะครับ พี่สมิงไม่อยากตั้งเท่าไหร่เนาะ ก็ ใน time frame 1 ชั่วโมงมันก็จะเป็นการเบิ้ลประมาณนี้นะครับ แต่ ถ้าเราจะเล่นสั้นก็เข้าสัก M15 นะครับ M15 เนี่ย ขา sell ตรงนี้ตั้งไม่ได้นะครับ ต้องรอชุดใหญ่เลยนะครับ รอชุดใหญ่แล้วก็ ตรงนี้ตั้งได้นะครับ ตรงนี้ มีตรงนี้ตั้งได้เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตั้งได้เพิ่มอีกชุดหนึ่งTP ต้องยอมตรงนี้นะครับ TP ต้องยอมที่ตรงนี้ใน time frame M15 ก็ได้อยู่นะครับ <laughs> ก็ได้อยู่ แล้วก็เราใครตั้งตรงโซนนี้ก็ได้นะ แต่ว่าพี่สมิงมองว่ามันใกล้ TP ไป ไม่ตั้งดีกว่า นะครับ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของขา sell นะครับ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มได้อีกชุดหนึ่ง หรือถ้าใครจะเบิ้ลไม้ก็ตรงนี้นะครับนี่6แล้วก็เบิ้ลไม้เป็น12ก็ได้นะครับอาจจะรัวไม้ตรงนี้ลงมาเลยก็ได้เป็น12ไม้3 3 2 6 6เหลืออีก6ไม้นะครับ1พอละนะครับไม้มันเยอะไปนะครับไม้มันเยอะไป ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ การตั้งนะครับการตั้งในส่วนของขา sell นะครับทีนี้เรามามองในส่วนของ ขา buy บ้างนะครับขา buy ขอดู time frame สัก1ชั่วโมงก่อนนะครับ1ชั่วโมงตรงนี้ ตรงนี้มันตั้งได้แค่ตรงนี้เลยนะครับมันตั้งได้แค่ตรงนี้ ก็3ไม้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เหลือมันตั้งไม่ได้นะครับก็จะไป TP โซนนี้ อันนี้คือการอัดแล้วนะ <laughs> อัดแบบหมดแม็กนะครับ อันเนี้ย คือถ้าปลอดภัยนะครับถ้าปลอดภัยนะพี่สมิงให้อยากให้ตั้งบนไส้นะครับไม่อยากให้ตั้งบน body เนี่ยอย่างตรงเนี้ยระยะปลอดภัยก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่เขาเกี่ยวแล้วเขาจะไปเลยนะครับหรือขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับเลยเส้นบนเนี่ยก็ได้นะครับก็จะดีหน่อย นะครับแต่ถ้า เราอยู่หน้าพอร์ตเนี้ยเราสามารถตั้ง body ได้เลยนะครับอยู่หน้าพอร์ตเนี้ยสามารถตั้งตรง body แล้วก็ เวลาเขากระชากนะครับเวลาเขากระชากทิ้ง pin bar ทิ้ง doji อะไรเงี้ยนะครับให้เรารู้ตัว นะครับเรารู้ตัวก็อาจจะหนีก่อนนะครับหนีก่อนสักชุดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ ทำได้นะครับหรือถ้าใครแบบ ยังไม่ชำนาญก็อย่าเพิ่งอัดหลอดแบบพี่สมิง นะครับอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเวลามันกระชากทีเนี่ย margin แทบหมดนะเพราะว่า 0.33 เนี่ย300 เหรียญเนี่ยก็ทนได้ประมาณ 1,000 จุดนะครับทนได้ประมาณ 1,000 จุดแค่นั้นนะครับ แล้วก็อย่างจังหวะเบิ้ลไม้เนี่ยถ้าอ่านโครงสร้างไม่ดีนะครับมันไม่สามารถเบิ้ลแบบนี้ได้นะครับก็สังเกตว่าจะมีบางช่วงที่พี่สมิงเบิ้ลไม้หนักแล้วก็เบิ้ลไม้เบานะครับมันก็จะมีบางช่วงอยู่ นะครับในส่วนของการเบิ้ลไม้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆมันก็จะมีแบบไม้ buy นะครับแล้วก็ไม้ sell แล้วก็ TP นะครับ TP ซึ่ง M15 ตอนนี้มันตั้งไม่ได้นะครับมันตั้งไม่ได้มันตั้งได้แค่ H1 นะครับซึ่ง ตอนเนี้ยถ้ามันตั้งมันก็ตั้งได้แค่นี้นะครับ มันไม่สามารถตั้งที่ M15 แล้ว ปล่อย run ได้หรือตั้งที่time frame เล็กกว่านั้นแล้วปล่อย run ได้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โครงสร้างมันไม่ค่อยสวยนะครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับ โครงสร้างมันลงมาก็จริงแต่ว่าระยะมันไม่ได้นะครับ ระยะมันใกล้ไปนะครับ อย่างตรงเนี้ย ก็ถ้าตั้งตรงนี้ก็ TP แค่ข้างบนกับข้างล่างได้แค่นั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่กลางทางนะครับ มันอยู่กลางทางเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้น buy มันจะขึ้น sell นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ ไม่สามารถ รู้ได้นะครับ แต่เราก็สามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับ ในส่วนของการตั้งออเดอร์เนาะก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ